ตั้งใหม่ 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 โอเค ต่ำออกขวา ต่ำขวา เยี่ยม
ที่หนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ เป็น SKFPB นะครับ เป็น
นี้มีทีมไหนยังไม่ได้มาส่งอีกไหมครับ หมดเวลาส่งหุ่นแล้วนะครับ ทีมที่ไม่มานะครับ เราตัดสิทธิ์รอบแรกไปเลยนะครับ โอเค
Okay. This is left stick is up, is drone is up. You right? This stick down. Two, three, four, five. Okay. Change to white color. This is, yeah, click one. One click. Hey.
สี่ สาม สอง หนึ่ง go นะฮะ
เตรียมตัวเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ย